พี่แหม่มก็สดใสทุกครั้งสดชื่นทุกครั้งพี่แหม่ม
เหมือนสตาร์ฟเอาไว้เนาะ
โอมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงอะคะ
โอ้จริง ๆ แล้วเนี่ยพอเริ่มดูแลตัวเองก็ตอนพี่อายุพี่แหม่มก็เริ่มแบบเลยอายุ 40 ไปแล้วนะ ถึงจะเริ่มดูแลตัวเองที่จริง ๆ จังๆเพราะที่ผ่านๆมาความที่เราเป็นตอนที่เราอายุน้อยๆเราจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ แต่ว่าก็รู้กันอยู่แล้วว่าการทำงานของคนในวงการเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นเวลาใช่ไหมคะบางทีเราก็เลิกดึกบ้างบางทีเราก็เริ่มงานแต่เช้าบ้างบางทีกองถ่ายนัด7
ค่ะ
โมงเช้าที่สมุทรสงครามอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกแต่ตี 5แล้วตื่นก็ต้องตี 4อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นอย่างเงี้ยเวลาจะไม่แน่นอน
เคยเป็นเหมือนหนูไหมคิดว่าเราจะนอนดีหรือเราจะล้างหน้าดี
อุ้ย
จริง
มันมีเวลาน้อยมากเนาะ
โอ้ หนูว่าหนูเสร็จตี 3 เขานัดกอง6
อืม
โมงเช้าเสร็จตี 3 ปุ๊บพอถึงที่พักอ้าว
ใช่
ตี 4:45
นอนไม่ได้นะ
ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันหายไปเลยนะพี่
ไม่ได้มันหลับไปเลยนะเราหลับไปเลยนะแล้วไม่มีเดี๋ยวไม่มีใครปลุกเราอะไรเงี้ย บางทีนอนนอนอยู่ตี
มาก
2โทรมาตามไปถ่ายก็มี
ฮะแล้วพี่ไม่ปิดโทรศัพท์ทิ้งเลยล่ะคะ
สมัยก่อน ไม่ได้เขาต้อง standby เพราะว่าละครไม่มี
เหรอคะ
on air ไงสมัยก่อนมันจะมีอย่างเงี้ยละครที่ถ่ายไปออกไปมีจริง
โอ้พี่ตามกันอย่างนี้เลยเหรอ
ๆ สมัยนี้ก็น่ายังมีอยู่นะพี่ว่า
พี่เคยอยากจะแอบหนีไปโดดสะพานบ้างไหม
พี่นะพี่แบบว่าพี่แบบเหนื่อยบางทีแบบว่าเหนื่อยมากๆจนมีความรู้สึกว่า
ไม่ได้ตัวเองเครียด มันอ่อนล้า
คุ้มไหมวะเนี่ยขับรถไปคุ้มไหมวะเนี่ยแบบว่าเราสมัยก่อนเราขับเองด้วย
แล้วขับเองด้วย
สมัยก่อนขับเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เก่งมากก็คือเราใช้ร่างกายมาซะเต็มที่
แน่นอนว่าเราจะต้องใช้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะในการทำงานของเราเนี่ยค่อนข้างหนักอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วพอเราอายุเยอะๆขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะปล่อยเฉยๆไม่ได้แล้วก็เริ่มต้องเริ่มดูแลตัวเอง
ค่ะ
ก็เริ่มจากการดูแลอย่างเช่นออกมีเวลาออกกำลังกายบ้างดูแลเรื่องของอาหารการกินบ้างอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีตัวช่วยในการเสริมสุขภาพแล้วก็ หาพวกสารสกัดอะไรต่างๆบางทีแม่ก็จะมองจากที่ตัวเองก่อนว่าเราตัวเองว่าเราเป็นลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
เราต้องการอะไรตอนนี้เราอยากได้อะไรตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็โดยวัยของเราเราต้องประมาณนี้นะ
เราอยากได้อะไร
อ๋อ
มีอะไรก็พยายามคิดค้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ แล้วก็เลยได้
เป็นตัวนี้
มาสรุปที่ตัวนี้คือโกดีเว่
โกดิเว
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสารสกัดที่สำคัญอยู่
อืม
4 ชนิด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของถั่งเช่า เห็ดหลินจือนะคะเบต้ากลูแคน แล้วก็พลูคาวสกัดนี่ซึ่งเป็นสมุนไพรไทย
อืม
สมุนไพรไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ของทางจีน แล้วก็ศาสตร์ของไทยนะคะ แล้วก็
ไทย
ค่ะ
มีของต่างประเทศทั้งยุโรปด้วยนะคะ ก็คือตัวเบต้ากลูแคนค่ะ
นี่เขาบอกว่าเนี่ยเขาเขียนด้วยว่าจากยีสต์ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ได้รับการรับรองจากเยอรมัน
โอ
ใช่ค่ะเป็นยีสต์ธรรมชาติที่ได้รางวัลนะคะได้
้
โอ
รางวัลเป็นที่ยอ้มรับของต่างประเทศเลยค่ะ
ค่ะ นี่
พลูคาวนี่คือสมุนไพรใช่ไหมคะ
สมุนไพรไทยค่ะ
ข้าวบำรุง
คือสกัด4 อย่างเนี่ยรวมอยู่ใน1แคปซูลเลย
บำรุง หนึ่งแคปซูลค่ะอย่างเงี้ย
วันละกี่เม็ดอะคะพี่แหม่ม
จริงๆแล้วทานพี่แหม่มทานวันละ1เม็ดเท่านั้นเองนะคะ ก่อนนอนพี่ๆน้องๆบอกว่าเอ๊ะทำไงดีล่ะ
โอ้
เอาสมุนไพรให้เอาตัวโกดิเว่เนี่ย ให้คุณพ่อทานดีไหมเพราะพี่แหม่มทานแล้วพี่แหม่มรู้สึกพี่แหม่มโอเคนะกับพี่แหม่มมีรู้สึกว่าพี่แหม่ม ในความรู้สึกของพี่แหม่มเองเนี่ยกับโกดิเว่เนี่ยพี่แหม่มรู้สึกว่ามันดีมากๆกับพี่แหม่มนะคะ
ค่ะ
แล้วเราคิดค้นมาอย่างเต็มที่แหละ
ก็เลยคิดว่าแล้วเราคิดค้นมาแล้วแล้วก็เลยบอกว่างั้นอยากให้คุณพ่อลองทานดูก็ไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่า
ค่ะ
เอาไปให้คุณหมอดูว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะเป็นสมุนไพรจีนสมุนไพรไทยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ
หลังจากนั้น้ พอคุณพ่อทานไปได้สักเดือนนึงเราก็เริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าพอพี่แหม่มอยู่กับคุณพ่ออยู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยก็จะดูคุณพ่อแล้วก็แบบ เขาดีขึ้นเขาสดชื่นขึ้นจริงๆแล้วพี่แหม่มเชื่ออยู่ว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พวกอาหารเสริมต่างๆผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเนี่ยมันก็มีเป็นช่วยเสริมแต่ไม่ใช่ยารักษาโรคต้องเข้าใจไว้ก่อนว่าไม่ใช่ยารักษาโรคแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเสริม